ไปดูเรื่องของอิทธิพลของพายุไต้ฝุ่นยางินะครับซึ่งกำลังจะเข้าสู่เวียดนามอันนี้น่าจะส่งผลกระทบต่อภาคอีสานแล้วก็ภาคเหนือนะครับแล้วก็มีการเร่งพร่องน้ำมาทำให้พื้นที่ท้ายเขื่อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่บางระกำพิษณุโลกตอนนี้น้ำเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วครับ ภาพเปรียบเทียบบ้านลอยน้ำครับเมื่อช่วงเมื่อวานนะครับกับวันนี้แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับคุณผู้ชมครับเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าระดับน้ำในทุ่งบางระกำเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วน้ำเข้าท่วมพื้นที่ลุ่มต่ำบริเวณตำบลท่านางงามอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาชาวบ้านเดือดร้อนครับน้ำท่วมสูงและตอนนี้ก็มีปัญหาเรื่องอาหารการกินแล้วด้วยนะครับ
ส่วนที่นครสวรรค์ชาวบ้านที่อยู่ริมแม่น้ำยนที่ตำบลท่าไม้อำเภอชุมแสงตอนนี้ต้องเก็บสิ่งของขึ้นสู่ที่สูงเพื่อหนีน้ำนะคะหลังจากระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นชาวบ้านบอกว่าโอ้โหปีนี้หมู่บ้านนี่เราเจอน้ำท่วมหนักกว่าทุกปีเพราะว่าอยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำด้วยนะคะแล้วก็ยังไม่ไว้วางใจเพราะว่าเห็นมีการประกาศเตือนจากหน่วยงานต่างๆให้เฝ้าระวังเรื่องของสถานการณ์น้ำค่ะ
ส่วนเรื่องของการระบายน้ำนะครับที่เขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทครับมีการปรับแผนการระบายน้ำลงเขื่อนเนี่ยก็อัตรา หนึ่งพันเจ็ดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับเพิ่มการระบายน้ำเพื่อรองรับปริมาณน้ำเหนือที่น่าจะมาจากร่องมรสุมอิทธิพลของพายุยางินั่นเองครับชาวบ้านที่อำเภอสัพพยาที่อยู่ท้ายเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยกังวลใจเลยนะครับน้ำจะท่วมบ้านไหมบางคนอยู่บ้านชั้นเดียวตอนนี้อยู่ไม่ได้ละก็พาออกไปสร้างเพิงพักพิงบริเวณริมถนนริมคลองมหาราชแทนนะครับ